สนับสนุนโดย Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน
ก็รวบรวมประมาณ20สายพันธุ์
20 สายพันธุ์อยู่ที่นี่
เขาเรียกว่าไส้กรอกออสเตรเลียรสชาติจะหวานเหมือนน้อยหน่า
อีกหนึ่งผลไม้แปลกอีกแล้ว นี่แดงๆแบบนี้ก้มมาก่อน นี่คือ ลูกไส้กรอกนะครับ
เขาเรียกว่าไส้กรอกออสเตรเลียก็ได้
ไส้กรอกออสเตรเลีย
ค่ะผลมันนะคะมันจะเหมือนไส้กรอกยาวๆเหมือนฮอทดอกก็เลยเราก็เรียกลูกไส้กรอกชื่อเขาคือ
ครับ
Fingersoap Annona Fingersoap เป็นตระกูลน้อยหน่า
ครับ อ๋อเป็นตระกูลน้อยนาผลสดก็กินแบบนี้
ใช่ ใช่
ลูกเล็กๆแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วทำไมต้องกินกับขนมปังทำไมฮะ
เขามันจะเข้ากันพอดีกับรสชาติมันก็จะหอม
หวาน
หวานเลยหวานเหมือนน้อยหน่า
อันนี้ก็หวานแล้วหวานเลย
ค่ะ
หวานเลยครับ เนื้อมันน้อยไปหน่อยแค่นั้นเอง
<laughs>
นี่เป็นผลไม้ตระกูลน้อยหน่ารสชาติหวานหอมชิมแล้วก็แปลกดีนะครับส่วนดอกก็มีกลิ่นคล้ายกับกล้วยหอมเหมาะสำหรับเป็นไม้ประดับสวนเกษตรกันเองยังรวมน้อยหน่าไว้อีกเยอะนะครับทั้งกลิ่นสีสันและรสชาติก็ต่างกันไป
สีแดงนี่คือพันธุ์อะไรครับพี่
ปกติเขาจะเรียกอเตโมยา
อาเตมุยา
เลด อิสราเอล
ผิวมันก็โอเคเป็นน้อยหน่าแหละเนาะ
ค่ะ
เนื้อสัมผัสเป็นไงครับอันนี้
เนื้อตัวนี้ก็ถ้ารสชาติความหอมเนี่ยมันจะหอมนำแล้วมีความเป็นเหมือนกินน้อยหน่าผสมเชอร์เบตอันนี้สายพันธุ์สับปะรด
น้อยหน่าแต่สายพันธุ์สับปะรด
กินสับปะรด ใช่กินสับปะรดเขาก็จะเรียกน้อยหน่าสับปะรด
กลิ่นสับปะรด สรุปน้อยหน่าหรือสับปะรด
ผสมรสชาติผสม
<laughs> ผสม อันนี้มาจากประเทศไหนครับ
มันมีหลายสายพันธุ์ไต้หวันบ้างอิสราเอลบ้าง
หวานอมเปรี้ยวแบบเหมือนเรากินสับปะรดจริงๆแปลกอีกแล้วโอ้โหนะ
ก็มันจะมีสายพันธุ์บางสายพันธุ์ที่มันกลิ่นสับปะรดเลยแรงกว่านี้ก็มีแล้วแต่
อันนี้คือกลิ่นสับปะรดเลยจริงๆ
ใช่อันนี้จะเป็นรสชาติกลิ่นสับปะรดกลางๆ
นี่ก็อีกหนึ่งน้อยหน่านะครับเขาเรียกว่าน้อยหน่าทุเรียนแต่ว่ากลิ่นเนี่ยคือสับปะรด
สับปะรดใช่ค่ะ
พี่สุทำไมถึงเรียกว่าน้อยหน่าทุเรียนนะครับ
ด้วยความที่ลูกมันจะใหญ่
ลูกมันจะใหญ่
ลูกประมาณนี้เลยนะคะใหญ่กึ่งๆเลยใหญ่มาก
แล้วก็คือปุ่มๆแล้วเนื้อข้างในกินยังไงครับ
ใหญ่ที่สุด สีขาวเหมือนกับที่ชิมเลยนะคะรสชาติเดียวกันแต่ว่าตัวนี้จะหอมเลยเป็นที่เป็นเนื้อฝ้าย
เดินทั้งวันก็ไม่ทั่วสวนนะครับตื่นตาตื่นใจกับพันไม้แปลกๆจากทั่วโลกรับปากพี่สุเอาไว้ว่าถ้าหากว่าชนิดไหนติดลูกติดผลไม่พลาดแน่ครับ
คำถามแรกที่ทุกคนจะถามเขาบอกว่ามันปลูกได้เลยสภาพอากาศมันไม่ใช่มันอยู่ต่างประเทศมันจะมาปลูกบ้านเราติดเหรออะไรเงี้ยค่ะอันนี้เราก็เลยปลูกเป็นตัวอย่างเลยให้เห็นว่าต้นหนึ่งมันสามารถปลูกติดในไทยก่อนจะมาปลูกเนี่ยเราก็ศึกษาก่อนว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีประโยชน์อะไรได้บ้างสามารถทำอะไรได้บ้างรากต้นดอกใบผล
ต่อยอดตอนนี้ส่งพันไม้ขายทั้งในและต่างประเทศ ตะลุยต่อยอดสวัสดีครับ
ดีนะรสชาติเป็นสับปะรดถ้ารสชาติไม่เป็นสับปะรดนี่แย่เลยนะ
ค่ะ แปลว่าอย่างนั้นคือกินไม่ได้นะ
ขายไม่ได้เลยนะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ